ไก่กับหมาป่าเป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาอาศัยอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ โดยไก่อยู่บนกิ่งไม้ ส่วนหมาป่าอยู่ที่โพรงต้นไม้ ไก่ตื่นแต่เช้าและส่งเสียงขันตามปกติ วันหนึ่ง มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งผ่านมาได้ยิน จึงคิดอยากกินเนื้อไก่ มันจึงรีบเดินตรงไปที่ไก่อยู่ พร้อมพูดด้วยเสียงเจ้าเล่ห์ว่า เจ้าช่างมีขนที่สวยงามเหลือเกิน เสียงของเจ้าก็ไพเราะจับใจ คงเป็นเกียรติแก่ข้าไม่น้อยหากเจ้าจะลงมาร้องเพลงให้ข้าฟังใกล้ๆ ไก่รู้ทัน จึงตอบกลับไปว่า ได้สิ แต่คุณช่วยเห่าปลุกเพื่อนฉันที่กำลังหลับอยู่ในโพรงไม้ได้ไหม สุนัขจิ้งจอกคิดว่ามีไก่อีกตัวอยู่ในโพรงไม้ จึงเดินเข้าไปเห่าอย่างสุดเสียง หมาป่าที่คอยดูเหตุการณ์อยู่จึงกระโดดออกมาขย้ำสุนัขจิ้งจอกทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนที่ดีสามารถช่วยเราให้พ้นจากอันตรายได้
The cock and the wolf are best friends. They live in a big tree, the cock sitting on the branch and the wolf was in the hollow of the tree. The cock wakes up early in the morning and the usual crowing sound. One day a fox was passing by and heard, so it thought wanted to eat chicken meat. It hurriedly walked towards where the cock lived and cunningly said, "You have such beautiful fur, your voice is sweet and touching. Would you honor me by coming down and sing to me nearby?" The cock knew the trick and replied, "Of course, but can you bark and wake up my friend who is sleeping in the hollow?" The fox thought there was another cock in the hollow, so it walked in and barked as loud as the wolf that was watching the incident immediately jumped out and attacked the fox. This story teaches us that good friend can save us from danger.